สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่ทุ่งทานตะวันนะครับ นี่พี่น้อง ทุ่งทานตะวัน ดอกกำลังบานสะพรั่งสวยงามเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเลาะชมให้รอบเลยนะครับ สิงามส่ำใดไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นสวนทานตะวันนะครับ อยู่ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ สวยงามครับพี่น้อง ตอนนี้ดอกทานตะวันก็ได้บานเต็มทั่วพื้นที่แล้วนะครับ นี่ใกล้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ออกดอกสวยงามเหลืองอร่ามไปเลยครับ นี่ช่วงแลงแบบนี้ก็บรรยากาศก็สิครึมๆจักหน่อยนะครับ นี่พี่น้อง เพราะว่ายามกลางเว็นนี่แดดฮ้อนนะครับ แดดฮ้อนหลาย มื้อนี้ก็ลุงจักก็พามาชมยามมื้อแลงนะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ หม่องนี้หลายครับ นี่ปลูกไว้หลายอย่างคักเลย สวยงามนะครับ คลิปก่อนที่ลุงจักมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ พื้นที่หม่องนี้บ่ทันออกดอกนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่เพิ่นออกดอกสวยงามเหลืองอร่ามเต็มไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็ยังมีให้ชมนะครับ มารับชมได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบๆ บางดอกเพิ่นก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะครับ พร้อมที่สิเก็บเกี่ยวเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ก็ยังมีให้ชมเด้อครับพี่น้อง หลายอย่างคักเลยนะครับ พื้นที่หม่องนี้ นี่ครับสถานที่ก็อยู่ริมห้วยแจ๊กนะครับ ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนี่แหละครับ เข้ามาชมได้ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ นี่ครับพี่น้องงดงามอีหลีนะครับ นี่ขนาดยามมื้อแลงแล้วนะครับเฮาก็ยังเห็นความสดใสของดอกทานตะวันอยู่นะครับ นี่ค่ำแลงแล้วเพิ่นก็ยังเบ่งบานให้เฮาได้เห็นนะครับ ตอนนี้ตะเวนก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว นี่ครับ มายามมื้อแลงแบบนี้ค่ำๆแบบนี้ก็สิบ่ฮ้อนนะครับ นี่ก็เข้ามารับชมได้เด้อครับ สวยงามครับพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของทุ่งทานตะวันนะครับ นี่เข้ามารับชมได้นะครับ เดี๋ยวอีกจักน้อยบ่ดนนะครับทางศูนย์เพิ่นก็สิทำการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ไปนะครับ นี่ครับ ปลูกทานตะวันก็ปลูกเป็นเศรษฐกิจได้นะครับ ช่วงฤดูหลังเก็บเกี่ยวนะครับ พี่น้อง นี่เขาก็ปลูกไว้ได้ เป็นที่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับ สวยงามนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ